นี่คือกางเกงนะคะกางเกงขาสั้นแฟชั่นผู้หญิงเรานะคะ ลูกค้าดูแบบนะ standard ประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าคละแบบนะคะ เป็นสินค้ามือสองนะคะ ลูกค้าดูนะ นี่ค่ะ ลูกค้าดูได้เลย สินค้ามือสองนะคะ งานจะประมาณนี้นะคะ ลูกค้า นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เอวประมาณ 24-34 โดยประมาณนะคะ 24-34 โดยประมาณนะคะ ลูกค้า เอวสูงกลางนะคะ โดยประมาณสูงกลางนะคะ ลูกค้าดูงาน ประมาณนี้ ลูกค้าดูงานนะ พยายามหาที่วางให้ลูกค้าเห็นงานกันชัดๆนะคะ เห็นงานกันชัดๆให้ดูแบบ อันนี้คืองานทั้งหมดเนี่ยคือ100ตัวนะคะ100ตัวนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ นี่นะคะ ก็นี่จ้ะ ดูกันอีกนิดนึงนะคะ อยากจะว่าให้ดูยังไงดูอยากเห็นให้หมด ดูกันเลย นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้ นี่ค่ะเรียวๆเลยค่ะ ให้ดูแบบเรียวๆนะคะ ไม่ต้องปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้เตรียมส่งไประยองใช่ไหมพ่อหรือชลบุรีนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ เลยนะ สวยแฟชั่นเลยนะสงกรานต์นี้เลิศ โอเคค่ะ